เพลงนี้
อ่าอ้าวไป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 
สายไปไปไป ไปไปไปสายเอวเอวเอวเอ้าหัวหัวหัวไหล่เอวเอวเอว
สายตูดเร็วไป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  โอ้โห
นี่
เดี๋ยวมีงานหน้าต้องเพลงนี้ไปลองละ
ใช่
เออต้องไปลองละ
ทุกคน enjoy มาก
เขาชอบมากรถแห่จริงเลยอ่ะ
ใช่
โอ้ นี่
นี
นี่่เอานะร้องแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าได้ฟังอีกแน่นอนครับ
แน่นอนครับ
อีกหนึ่งเพลงใช่ไหมฮะ หนึ่งเพลงใช่ไหมฮะมีไหมครับ
นะฮะ
อ่ะเราลาทุกท่านด้วยเพลงสุดท้ายเพลงนี้เลยแล้วกันนะครับผม
ครับผม
นะฮะสนุกกันต่อเนื่องแบบปิดท้ายในค่ำคืนนี้เลยแล้วกันนะครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โยกไป ลีโอว่าไง
มันก็ดีเหมือนกันนะ ให้ใจมันเจ็บสบาย
ยอด
มันจะได้เชื่อฟังไม่รักใครง่ายอีกแล้วเพราะว่ามีหมดได้หมดก็เลยต้องสดน้ำแห้ว อกหักเขาแล้วเจ็บไม่ละหัวใจ ยังไงยังไงเธอก็อยู่
ของเธอไอเราไปใส่หาเรื่อง ก็ชอบไปทำสิ้นเปลืองเอารักแล้วไปฝากทำไม แค่เขาทำเขิน ก็คิดเกินไปใหญ่
แล้วไงแล้วไง เอามานั่งล้างทอน้ำตาว่าไง
จดจำไว้นะใจเจ้ากรรมตอกและย้ำและให้จำฝังใจใส่โอ่งที่นะฝังดินนะเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกเด้อคงอีกนานเหมือนกันแหละ หัวใจจะหายอักเสบ ก็ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ อย่างไรแล้วก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอนหัวใจคนเธอ รักคุณของเธอมา จับจดจำฟังใจจนตายคนโลกว่าไงวัยรุ่นทุกคน กีตาร์โซโล่ สนุกแล้วล่ะ จดจำไว้
นะใจเจ้ากรรมตอกและย้ำให้จำฝังใจใส่โอ่งที่นะฝังดินนะเอาไว้อย่ารักง่ายปักใครอีกเด้อ
คงอีกนานเหมือนกันนะ หัวใจจะหายอักเสบ ว่าถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ อย่างไรและก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอนหัวใจ คนเธอ รักคุณของเธอ จะจดจำฝังใจจนตาย โอ้ ละเธอสะใจหัวใจ น่ารักเป็นที่สุด ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราทั้งสองคนด้วยครับ ครับค่ำคืนนี้น้องเลโอขอบคุณแฟนคลับขอบคุณพี่น้องสักหน่อยครับ
ครับผมน้องลีโอนะครับขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับผมบ้านน้องลีโอบ้านพี่ซันและก็ชาวอัมพวาทุกคนนะครับผม วันนี้รู้สึกขอบคุณดีใจมากๆเพราะว่าทุกคนให้ความสนุกการต้อนรับกันเป็นอย่างดีเลยนะครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมน้องลีโอนะฮะรายการ ไม้หมดนี้จันทร์ถึงพฤหัสนะครับผมอะไรนะเพชรตัดเพชรสามสีด้วยนะครับผมทุกวันอาทิตย์นะครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมก็เช่นเดียวกันครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับเราทั้งสองคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรแฟนคลับก็ตามแล้วก็พี่น้องที่พื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานผมไว้ทางช่องยุ้งข้าวพาเพลินครับแล้วก็ทางช่อง
ครับผม
Workpoint ยี่สิบสาม แล้วก็ละครทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม เร็วๆนี้ครับแล้วก็ผลงานเพลงใหม่ด้วยครับผม
ครับผมฝากด้วยครับ
ครับ นะครับวันนี้ขอบคุณคณะเจ้าภาพด้วยนะลิโอขอบคุณคณะเจ้าภาพกันครับ
อ่ะ
ครับ
อ่าน้องลิโอขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆนะฮะ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งน้องลีโอกับน้องซันครับอย่าเพิ่ง
ครับ
ครับ
หนีไปไหนเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกับทางท่านเจ้าภาพสามท่านก่อน
ได้ครับ
ได้ครับผม
นะครับช่วงนี้กลับเรียนเชิญนะครับทางท่านเจ้าภาพนะครับทั้งสามท่านนะครับเสียงปรบมือดังๆนะครับสำหรับท่านผอ.ปิยนันท์วงศารัตน์นะครับท่านอาจารย์พิชยศินีนิ่มยี่สุนครับและก็คุณแม่กนกวรรณจีคำนะครับผมทั้งสามท่านนะครับเสียงปรบมือต้อนรับทางท่านเจ้าภาพหน่อยครับ กลับไปเชิญนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายภาพคู่กับน้องๆทั้งสองท่านนะครับ วันนี้จัดงานได้ยิ่งใหญ่จริงๆนะ แล้วก็สนุกมากๆด้วย รับของรางวัลก่อนนะครับ จากคุณแม่นะครับทราบข่าวมาว่าท่านผอ.ปิยนันท์นี้ไม่ได้มาเดินทางเอาตัวแทนมาแทนนะครับ นะ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเลยครับมอบ ของขวัญนะครับให้กับน้องๆทั้งสองท่านนะครับ ทีละท่านทีละท่านหันหน้ามาหันหน้ามาทางนี้อ่า ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยแน่นี่แหละครับ โอเค เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับผม เป็นภาพที่ปิติยินดีมากๆเลย แล้วก็สวยงามมากๆเลย ช่วงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตทางให้เจ้าภาพนะครับ ได้พูดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับทุกท่านหน่อยนะครับ ช่วงนี้คุณแม่ดีกว่าคุณแม่ครับ หนึ่งชั่วโมงเลยคุณแม่จ๋า
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องวัดประชาโฆสิตารามนะคะ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และที่ลืมไม่ได้ก็คือยุ้งข้าวที่ส่งศิลปินที่น่ารักมาให้ทั้งสองคนนะคะ และก็ แม่แม่แอดมิน แล้วก็แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ถ้าไม่มีแม่แม่ เอฟ ซี สนับสนุนงานนี้คงสำเร็จลุล่วงไม่ได้นะคะ ขอขอบคุณพระคุณอย่างสูงค่ะ
คุณแม่พูดดีมาก เดี๋ยวมอบหน้าที่ให้น้องซันหรือว่าน้องลีโอ พูดอะไรเล็กน้อยกับทางเจ้าภาพนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรับก่อนรับช่อดอกไม้ก่อน
ก็ชื่นใจมากครับซันก็เป็นตัวแทนน้องลีโอด้วยขอบคุณคณะเจ้าภาพอีกสักครั้งครับที่ที่เมตตาศิลปินเข้าไปก่อนทั้งน้องซันและน้องลีโอครับ
ครับ ครับ
ก็และขอบคุณแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับคืนนี้มีโอกาสคงได้มาพบกันใหม่ครับถ้าไม่มีก็ขอบคุณจากใจครับแล้วก็รักทุกคนครับฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วยแล้วก็ศิลปินในค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดทุกท่านด้วยครับขอบคุณมากๆครับ
เสียงปรบมือดังๆให้กับน้องซันและน้องลีโอหน่อยครับ น้องน่ารักมากนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของทั้งสองท่านด้วย แล้วก็ยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยนะครับ ในช่องเวิร์กพอยต์นะครับ ถ่ายภาพนิดหนึ่งถ่ายภาพนิดหนึ่ง ครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี แม่ๆแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับ เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณลีโอด้วยนะครับ ขอบคุณน้องซันด้วยนะครับ ใครอยากถ่ายภาพก็เรียนเชิญด้านล่างได้เลยนะครับ น้องๆ เดี๋ยวรอ